สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง MeMai Channel นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับ เล่นในตำแหน่ง jungle ของเกม RoV นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเกม RoV ใน patch นี้เนี่ยมันมีแบบหลากหลายวิธีมากนะในการเล่นป่า มีทั้งการเล่นป่าทำ off การเล่นป่าเวทป่านะครับ ผมจะมาสอนให้ทุกคนเล่นป่าเป็นอย่างละเอียดเลยนะครับ ผมจะสอนแบบเคล็ดลับนิดนึงผมก็สอนนะ เอาแบบรายละเอียดแบบเป๊ะๆดูคลิปนี้เราเล่นเก่งแน่นอนเราไปดูกันครับ โอเคครับมาอยู่กันในเกมแรกนะครับ ซึ่งเกมแรกเนี่ยผมเล่นเป็นตัวเอรันดอร์นะ ผมจะขอเรียกว่าเป็น ป่าทำ off นะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ ผมเริ่มฟาร์มจากฝั่ง blue นะครับ แล้วไปจบที่เลนล่างก็คือ offlane นะ พอเราเคลียร์ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นเลยคือเราฟาร์มแบบวนปกติ จากนั้นนะครับ พอฟาร์มเสร็จเห็นไหมมันจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 53 วินะ เอรันดอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ฟาร์มไวมาก เราสามารถมาเอา creep ตัวนี้ก่อนที่จะ tag กลางได้นะทุกคน อันนี้จริงๆต้องเก็บ skill 2ไว้รอใช้กับ creep กลางนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันลาก ก็เลยต้องใช้นะไม่งั้นไม่ทัน พอเราเสร็จนะ ทุกคนก็กลับไปที่ red ต่อเลย พอถึงจุดฟาร์ม red นะ ทุกคนดูนี่ไว้นะ ผมจะไม่เข้า gank เลยนะ ดูดีๆ อันนี้คือผมเคลียร์ป่าเสร็จปุ๊บ ผมจะไปเคลียร์ creep กลาง เพื่อที่การเงินของเราจะได้ดีนะครับ นะครับ พอเคลียร์ creep กลางเสร็จนะครับ เราสามารถลงมาเพื่อ tag เลนล่างได้ต่อเลยนะ แล้วก็จะ fight อะไรก็ได้หมดเลย ตรงนี้ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นชิวๆไป อันนี้คือ call กันว่าจะเอาคน จากนั้นผมก็จะวนเข้ากลางครับ คือถ้า timing ปกตินะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่เกิด fight นะ เราต้องมามังกรเล็ก แล้วจากนั้นขึ้นไปมังกรใหญ่ทันทีครับ นั่นแหละคือ timing ปกติของมัน อันนี้บวกเยอะไปหน่อย จากนั้นใช่ป่ะครับ ตอนนี้เราก็ blue เราเกิดละ แต่ว่า red เราอะยังไม่เกิดหรอก อีกประมาณ 20-30 ปีได้ ผมก็เลยตี blue ก่อนนะ แล้วจากนั้นอะเรารู้แล้วว่าป่าเขาเริ่มที่ blue ใช่ปะ เราก็ตีมังกรเลยเว้ย เพราะป่ามันไม่อยู่อยู่แล้ว เพราะเรามี punish ไง พวกนั้นไม่มี punish เข้ามาแย่งเรายากหน่อย เห็นนะ ชิล เนี่ยเห็นปะพอผมเอามังกรเสร็จนะครับ ก็วนมาเหมือนเดิม red ก็เพิ่งเกิด อันนี้คือผมไม่เสีย timing เลยนะ ก็คือการที่ว่าถ้าผมไม่รีบเอามังกรเมื่อกี้ แล้วผมลงมา แบบรีบฟาร์มลงมาก็ไม่มีอะไรให้ผมฟาร์มอะ get ปะ แล้วก็การที่เรารีบเอามังกรก็คือ red มันเกิดทันนะครับ
Every moment.
แล้วเอรันดอร์เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะว่าตัวมันอะเป็นตัวที่เก่งมาก สามารถตีป้อมแตกภายใน 4 นาทีได้คนเดียวนะ แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ย3 นาทีก็แตกได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้นะ ผมเห็นป่ากับ offlane มันอยู่กลางละ เราต้องใช้ skill ทั้งหมดนะ เพื่อตีป้อมเลยนะ แบบ เอาให้เร็วที่สุดเลย
Everything is worth changing.
เห็นไหมทุกคน ตรงนี้เพิ่ง3 นาทีกว่าๆเองป้อมแตกไปแล้วนะ ทีมเราได้เปรียบมาก แค่เนี้ย แค่เราได้ป้อมตอน3 นาทีอะ
Time.
อันนี้นะครับ จริงๆคือผมควรที่จะรอยอนมาเอา creep กลางนะ อันนี้คือผม กวนตีนเพื่อนเฉยๆมันด่าผมยับด้วย <laughs> มาด้วยกันมาด้วยกัน
Ease the pain, but will not ease the memory.
ก่อนที่เราจะบวกนะครับ เราอย่าลืมนะครับ ที่จะทำ wave ก่อนบวก อย่างเช่นเมื่อกี้พวกผมเคลียร์กลางมาแล้วใช่ปะ พอเคลียร์กลางมาแล้วมันทำให้พวกผมว่างนะครับทำให้เราบวกได้นั่นเอง หลบกระสุนยาวๆ
I can hear the
จากนั้นนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าบูเราขึ้นแล้ว และอีกไม่นานเลสเราก็ขึ้นนะ อย่างเงี้ยเราวนลงไปได้เลย คือ ไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ เพราะว่า เราเป็นเอรันดอร์มีดูดเลือดอยู่แล้วนะ ไอตัวของฟาร์มเนาะ ผมได้ยังวะเนี่ย ยังไม่ได้หรอก แต่ว่าฟาร์มก็ได้เลือดอ่ะ ตรงนี้นะครับ คือเขาตาย3นะ เห็นปะ มันทำให้ ตอน4 นาทีอ่ะ เอรันดอร์ตีป้อมแตกนะ ทุกคนจำได้ปะ ที่ผมบอกอ่ะ ก่อน5 นาทีเอรันดอร์สามารถตีป้อมแตกได้นะ ในหน้าที่นี้ก็คือผมมียอนอยู่ด้วยนะ ผมก็เลยไปตี ถ้าไม่มียอนอยู่ตรงนั้น ผมก็ไม่ตีนะครับ เพราะว่าคนเดียวก็ไม่แตก เพราะว่าไม่มี ulti คือ skill ต้องครบอะถึงจะตีแตก อย่างนี้คือเราสามารถนอก timing ได้นะครับ ไม่ผิดเลย
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
แต่อย่าลืมนะครับ เวลาเล่นป่า ให้จำคำว่าได้แล้วพอไว้ตลอด อันนี้นะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาที่จะฟาร์มจะเอามังกรนะ เราจะลากมังกรออกทางซ้ายเห็นปะเห็นมีหน้าเขาทำไหมเมื่อกี้ มีหน้าเขาลากออกทางซ้ายใช่ไหม เพื่อที่ให้ยอนกับเอรันดอร์ตีมังกรง่ายขึ้น จะได้ไม่มีคนมาแย่งจากทางขวา เห็นปะ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับการเล่น ป่าทำ offlane นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
But
ทุกคนลอง
heal the wound.
เอาไปใช้ดูได้นะครับ เพราะว่ามัน ถามว่าเล่นง่ายไหมเอาจริงๆผมว่าการเล่นป่าทำ off อะเล่นง่ายที่สุดในการเล่นป่าแล้วนะ คือป่าทำ off ก็จะมีพวก เอรันดอร์มีด้วงอะไรเงี้ยตัวที่มันชนะ fighter หน่อยๆอะแบบ สามารถเล่นกับ fighter ได้สบายๆแบบอะไรประมาณนั้นอะ ด้วงถ้าจะเล่นด้วงนี่ต้องมีโอเมนด้วยนะ คือจำพวกนั้นอะดูดีๆว่าแบบตัวไหนควรเล่น สไตล์แบบไหน เราต้องรู้จักการเล่นแต่ละสไตล์ของตัวนั้นๆด้วยนะครับ การเล่นป่าไม่ใช่แบบไปวนแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย เราก็ ไม่ไหวนะ <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปดูป่าในรูปแบบต่อไปกันเลย มาครับทุกคนก็อยู่กับการเล่นป่าในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้นะครับ ผมจะเรียกเป็น รูปแบบเวทป่านะครับ ก็คือเป็นป่าที่ ใช้ในการเวทป่า อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลือกตัวมาเป็นเวเลสใช่ไหม เวเลสเนี่ยมีความสามารถในการเล่นต้นเกมสูงมาก และฟาร์มป่าไวมากด้วย ดูจากวิธีการฟาร์มผมนะครับ ก็คือผมจะตีตัวนี้ ตี blue แล้วลากใส่ตัวเล็ก แล้วจากนั้นผมก็จะ skill ใส่ตัวเล็ก เห็นปะ เพื่อที่จะให้ creep 2 ตัวเนี่ยตายพร้อมกันนะครับ
I kill for a living.
ทำให้เราไม่เสียเวลา นี่นะครับ ถ้า
Oh.
คุณอยากเล่นเวเลสป่าเก่ง คุณต้องทำแบบประมาณนี้นะครับประมาณนี้
Come hither.
แนะนำ เหมือนเดิมครับ แท็กกลางครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราออกป่าช้ากว่าเอรันดอร์เมื่อกี้มาก
Life is a battle. Oh.
พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราเข้ากลางเหมือนเดิมครับ ก็คือตอนเนี้ยเราต้องบอกเพื่อนเรานะ ให้รอ creep ตรงกลาง พอเราได้ creep กลางเราลงไปแท็กล่างเหมือนเดิมเลย แต่ว่าการเล่นอ่ะ มันจะต่างออกไปก็ คือ
Those with brains don't often use them.
เราจะไม่แท็ก เลนล่างแบบ ชัดเจน
What a shame.
get ปะ เราต้องรอเอามังกรเล็ก เราไป fight ข้างล่างก็คือเราจะเสีย timing หมดเลยนะครับ เพราะมันช้า ช็อตนี้ก็คือนาคอสเขาหิวผมนะไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกับ timing อะไรเลย เนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะทุกคนตอนเนี้ย เรามีสองทางเลือกเว้ยคือเข้าป่า แล้วก็ไปเอามังกรถูกไหม อันนี้ผมเลยเลือกว่าผมจะไปเอา blue แล้วก็เข้ามังกรเหมือนเดิม เพราะว่า ป่าเขาเพิ่งเกิด ป่าเขาต้องไป blue แน่นอน ถ้าเกิดว่าผมไปเข้า blue ตอนเนี้ย ยังไงผมก็โดนป่ามันมา แล้วก็เพื่อนมันสักคนหนึ่งอ่ะ
I kill for a living.
มันจะทำให้ผมเสียจังหวะเล่นนะ ถ้าเกิดว่าผมพลาดท่าอะไรประมาณเนี้ย เห็นนะ อย่างเงี้ยเราจะเล่นง่ายกว่า พอเราฆ่าคนเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ตีมังกรชิวๆ จากนั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าเลสเราอ่ะอยู่นานมากแล้วเว้ย แต่ว่า ตรงเนี้ยที่ผมกล้าเล่นนะ เพราะว่าเห็นนาคอนนะเขาอยู่ตรงกลางเมื่อกี้เหมือนเขาว่าจะขึ้นไปตรงเลสเขานะเขาไม่เข้าป่าเราผมก็เลยเล่นต่อกับชา แล้วเวลาฟาร์มนะครับ ก็ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ โฟกัสว่า จะเอา buff ก่อน ถ้าเกิดว่าตัวเองตายหรือว่าตัวเองเพิ่งเดินมาฟาร์มอย่างเงี้ย ให้โฟกัสว่ามาเอา buff ก่อน เพราะว่า buff ใช้เวลาเกิดเนี่ย ตายแล้วมันเกิดเนี่ยประมาณ 90 วินะครับ ส่วน creep เล็ก ใช้เวลาอยู่ประมาณ 70 วินะครับ ให้เรามาเอา buff ก่อนเลย เพื่อที่มันจะได้ทันกันนะ
I kill for a living.
ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เวทมากนะครับ เพราะว่า ทีมผมเวทไปหมดละ <laughs> ดูดิ คือป่าโล้นหมดเลยอะฝั่งตรงข้ามอะไม่มีอะไรให้ทำเลย เราก็มาวน timing เราไปครับ จนกว่าจะถึง 5 นาทีนะครับ เราจะยังเล่นไม่ได้ แบบเล่นแบบชัดเจนนะ อันนี้คือ กึ่งเล่นกึ่งฟาร์ม ต้องพูดงี้ ทุกการกระทำของเรานะครับ มันมีผลต่อเกมหมดเลยนะครับ ทุกการเดินด้วย นะผมเห็นผมปะผมเห็นนาคอสปะ จริงๆผมกด ulti ใส่นาคอสไปเลยนะ อันนี้ผมหิว ถ้าผม ulti แต่แรกนาคอสตายไปแล้ว ช้าไปนิดนึง หิวมังกรเล็ก ไม่ควรทำตามนะครับ ถ้าจังหวะอย่างเงี้ยควรเอานาคอสให้ตายๆ ไปแล้วก็ค่อยมาเอามังกรเล็กนะ ปล่อยมังกรทิ้งไปเลย ต้องเลือกว่าอะไรสำคัญกว่ากันนะ ตอนเนี้ยผมรู้ละนาคอสเพิ่งกลับ แสดงว่าตรงเนี้ยเล่นฟรี นาคอสโผล่ผมโดดใส่อย่างงี้ครับ โดดใส่ไปเลยเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เพราะว่า ด้านบนเขาโผล่หมดแล้วนะ ผมก็เลยสามารถเล่นแบบนี้ได้ เราต้องดู map เยอะๆ
เป็นวันสงกรานต์
ตายหนึ่ง โอ้โห มันแข็งใส่ โคตรเซ็ง เนี่ยนะ พอเราออกป่ามานะ จะสังเกตได้ว่าเงินเราอะนำมาก นำแบบนำมากๆ ผมก็เลยสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราเน้นไฟมากเกินไป มันจะทำให้เงินเราช้า แล้ว เวลาไฟ เราก็จะไม่ไหว อันนี้ก็การเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับเวเลส ก็คือการเล่นของ ป่าเวทป่าก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เวทมากนะ เพราะว่าเพื่อนผมเล่นไปหมดเลย ประมาณนั้น ก็คือเราพยายาม อย่าให้ buff เราเกิดพร้อมกัน ไม่งั้นการโดนเวทจะสูงมาก เพราะว่าเราต้องเผื่อพื้นที่ในการเล่นในป่าเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ย จะสังเกตนะครับว่าผมจะไม่ไปยืน รอ creep ตรง offlane เลย ผมจะแบบพยายามเล่นโซนกลางถึงบน อะไรประมาณเนี้ย เราจะไม่ยืนรอ creep กับ offlane เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลามากๆในการหาตังค์ อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู ป่าในรูปแบบต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการเล่นในรูปแบบที่3แล้วนะครับ ซึ่งการเล่นในรูปแบบที่3เนี่ยผมจะขอเรียกมันว่าป่า teamfight นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยผมจะเล่นลิปโป้นะ ก็คือตัวป่า teamfight ที่ผมหมายถึงเนี่ยก็จะมาประมาณแบบลิปโป้เออร์ลอะไรประมาณนี้นะครับ แบบตัวที่เก่งๆหน่อย ที่แบบไป fight เก่งๆ แต่ว่าไปแย่งหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็เก่งอยู่อะไรประมาณเนี้ยที่มันสามารถเล่นได้อะซึ่งในเกมนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มฟาร์ม จาก blue แล้วไปจบมังกรอย่างที่ผมบอกเลย จะสังเกตนะครับ เวลาผมฟาร์มอ่ะ ผมจะพยายามเลี้ยง stack ของริปโป้นะครับ ซึ่งริปโป้เขาจะมี stack อยู่เวลาเราใช้ skill อ่ะ มันจะขึ้นมาทีละหนึ่งนะ ทำให้เราตีไวขึ้นในการฟาร์ม ผมจะไม่ skill หนึ่งรัวๆนะ จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ ให้มันเยอะแล้วทำให้ตีธรรมดาเร็วขึ้นครับ ทำให้เราฟาร์มได้ไวกว่านั่นเอง อันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับตัวริปโป้นะครับ
I am the best warrior between heaven
จากนั้นนะครับให้เราเข้ากลางไปก่อนเลย เพราะว่าเราดูป่าฝ่ายตรงข้ามละ เป็นตัวที่ช้านะ อย่างเช่นคิวเลนอย่างเงี้ย เขาฟาร์มช้ามาก เขาต้องแบบ ฟาร์มเสร็จแล้วไปนู่นไปนี่ แล้วอันนี้คือ ทีมเขาอะโผล่ map หมดแล้วไง ล่าง3บน1ป่าฟาร์มอยู่ โอเคเราเข้ากลางได้ ริปโป้มี skill 1ไม่มีอยู่ละ ผมจะเลี้ยงไว้ตลอดเลยนะครับ ไม่ให้ stack หลุดนะ ดูดีๆ พอมาถึงตรงนี้ครับ เราจะสังเกตได้ว่า ตรงเนี้ยผมยังจะไม่เล่นกับเพื่อนนะ ผมจะไปรับกลางก่อน เพราะว่าการที่เราเสีย wave กลางเนี่ย มันทำให้เงินของทีมเราช้ามากๆนะครับ ก็คือทีมเขาอะเล่นโดยการ
I bow to no one.
ทิ้งกลางไปเลยเว้ยคิวเลนก็ไม่เมา creep กลาง มันทำให้แบบเงินของทีมหายไปเยอะ แล้วผมก็จะเลือกเล่นมังกรใหญ่นะครับ แล้วทิ้งมังกรเล็กไปเลย ซึ่งมังกรใหญ่อะ จะได้เงินมากกว่ามังกรเล็กอยู่แล้ว แล้วเราเอาตัวป่า team fight มา เราต้องพยายามทำให้เกิด fight อะครับ แต่ว่าถ้า ทีมเราเสียก่อนอย่างเงี้ย เราก็ ไม่ควร fight นะ ควรออกมาแล้วก็กลับไปฟาร์ม พอมังกรเสร็จใช่ไหมครับ เราเห็นป่าเขาอยู่ล่างแล้วตอนเนี้ย เราก็แบบมีเวลาทำอะไรมากมาย เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเขาเบียดป่าเราไง ตอนเนี้ย เพื่อนเราเปิดละ เราเห็นแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เราต้องรู้ว่า damage เราอยู่ประมาณไหนและ เรารับ damage ได้แค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะ แบบอันนี้ผมมองนะว่ามันเล่นได้ ผมก็เลยโดดเข้าไปเลย แล้วเวลาเล่นลิปโป้นะครับ การใช้ ulti เนี่ย เราสามารถใช้ ulti ฟาร์มป่าไปได้เลยเว้ย เราไม่ต้องห่วง ulti เลยนะ แบบ ใช้ไปเลยเลือดเราจะได้เต็มร้อย แล้วพอเราออกป่าเนี่ย ulti เรามาพอดี เราเล่นต่อได้ โดยที่แบบ ไม่ต้องอะไรมากอะไม่ต้องกลับบ้านเพื่อไปรีอะไรประมาณเนี้ย จะสังเกตแบบได้จากประมาณนี้นะครับ การที่เล่นเงินให้เร็ว เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่า ทุกการกระทำของเราอะ มันมีผลต่อเกมมากๆเลย คือเราอาจจะเดินช้าไปวิเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้แบบทีมแพ้ได้เลยอะอะไรประมาณเนี้ย การที่เราเล่นไวนะครับ ฟาร์มไว ไม่เสียจังหวะ ทำให้เงินเราเร็วขึ้น ทีมเราเล่นสบาย นั่นแหละครับ วิธีการเล่นของป่า teamfight จะสังเกตเลยนะครับ เกมเนี้ยผมไม่ไปแตะ off เลย ผมไม่ต้องไปยุ่งกับเขา คือลิกเตอร์ก็มีหน้าที่ รอเคลียร์ wave ช้าๆ เร็วๆ แค่นั้นไปเรื่อยๆ ถ้า offlane เข้ามาเติม ก็แค่เคลียร์ก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนแยกอีกทีนึงนะครับ ในการเล่น ตำแหน่งต่างๆ นะ ผมจะทำของทุกตำแหน่งนะ ตอนนี้ผม ทำตำแหน่งป่าก่อนแล้วกัน เนี่ย ซึ่งตอนเนี้ย แก๊กเขาตายใช่ปะผมรู้ละไม่มีซีซีแบบหนักๆใส่ผม ผมก็เข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีต้องรอ <laughs> ต้องรอให้เพื่อนมาดูดเวลด้วยนะ ถ้าเคลียร์อย่างเงี้ย คือเพื่อนจะด่าได้ แล้วมันก็ด่าผมจริงด้วยครับ <laughs> ผมตั้งใจกวนตีนมาแล้วก็เลยรีบเคลียร์
I bow to no one.
พอจังหวะเราฟาร์มเสร็จอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราวนเสร็จใช่ไหม แต่ว่ายังไม่5นาทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาป้อมนะ เพราะเราไม่ใช่เอรันดอร์อะไรพวกนั้นนะ มันจะช้าแล้ว buff 2 buff เราจะเกิดพร้อมกัน get ปะ ถ้าเรามัวตีล่างเมื่อกี้ไม่แตก แล้วก็รอ buff เกิด2อัน เราโดนเวทป่าเกมคืนหมด อะไรประมาณนี้ครับ อะไรประมาณนี้ พอถึงหลังช่วง5นาทีนะครับ ก็ถึง ปิดป้อมทีมตรงข้ามนะครับ แบบประมาณว่า ถึงจังหวะที่เราจะต้องปิดป้อมแล้ว อะไรประมาณนี้เราเล่น fight ฆ่าคนตายเคลียร์ creep ปิดป้อม ก่อนที่จะ fight นะครับ ต้องเคลียร์ creep ก่อนเสมอ อันนี้คือไม่มี creep ผมก็เลยแบบโดดใส่นัวๆไปนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สำหรับการเล่นป่า offlane นะครับ ก็เอ้ย ไม่ใช่ดิ ป่า teamfight ป่า teamfight จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ การที่เราเล่นกับเพื่อน ดู map ดีๆ ในการไม่โดนเวทอะเพราะว่าการเล่นป่า teamfight อะ มันมีความเสี่ยงที่จะโดนเวทฝั่ง lane off สูงมากเว้ย เราต้องดู map สังเกตเยอะๆว่ามีใครเข้าไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ใครอยู่ตรงไหนบ้าง ครับผมก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้
An ally has been defeated.